สวัสดีครับอยู่กับผมตัวท็อป by จันทาน วันนี้เราจะมาจัดอันดับสถานการณ์ที่เตือนบอกว่าอีกฝ่ายต้องการออกศึก อันดับที่หนึ่งจับหรือลูบบริเวณส่วนหน้าอก ส่วนนี้อ่อนไหวต่อประสาทการรับรู้ ไม่ว่าจะคู่ไหนๆ มักจะส่งสัญญาณเป็นที่รู้กัน
Okay.
อันดับที่สองกอดเอว ลูบบบริเวณหน้าท้อง หรือส่วนใดส่วนหนึ่งภายในร่างกาย บางทีอาจจะเป็นแค่การแสดงความรัก ความอบอุ่น จนบางทีอารมณ์พาไป อันดับที่สามทำเป็นเล่น ฟอร์มจะขอกอด ขอจูบ พยายามที่จะทับเรา แน่นอนอีกฝ่ายนั้นวางแผนมาก่อนแล้วสำหรับท่านที่ชอบแบบสัมผัส แบบแนบเนื้อแนบชิด อันดับที่สี่จู่โจมทันทีเหมือนอึดอั้นมาเป็นปี อาจจะดูเป็นพวกที่ชอบความรุนแรง ไม่ทันตั้งตัว แต่ก็ไม่แปลกที่คู่รักจะมีรสนิยมแบบนี้
Okay.
อันดับที่ห้าดื่มแอลกอฮอล์สำหรับแอลกอฮอล์ก็มีฤทธิ์ช่วยกระตุ้นทำให้อีกฝ่ายรู้ทันทีว่าอีกฝ่ายที่ดื่มเมื่อไรต้องเตรียมพร้อมออกศึกเป็นอย่างแน่นอน นี่แหละเป็นสถานการณ์และสัญญาณเตือนที่บ่งบอกว่าคุณต้องพร้อมออกศึก แล้วคุณล่ะมีสถานการณ์ไหนกันบ้าง อย่าลืมกดกระดิ่ง ฝากติดตาม Subscribe ช่องจันทาน